ใครบอกครับว่าห้ามใส่น้ำปลาในอาหารอิตาเลียน วันนี้เชฟจะมาเผยเคล็ดลับสุดช็อกที่เชฟดังๆ แอบใช้กัน เพื่อเสกให้ซอสพาสต้าที่เคี่ยวแค่ 10 นาที มีรสชาติลึกเหมือนเคี่ยวมา 3 ชั่วโมงเลยครับ ความลับก็คือ น้ำปลาคุณภาพดีๆ แค่ช้อนเดียวครับ ใจเย็นๆ นะครับ มันไม่ทำให้ซอสเหม็นคาวแน่นอน หลักการของมันคือ น้ำปลาคือสุดยอดระเบิดอูมามิจากธรรมชาติครับ พอเราแอบใส่ลงไปนิดเดียวตอนท้าย กลูตาเมตในน้ำปลาจะเข้าไปเติมเต็มช่องว่างของรสชาติทันที ทำให้ซอสที่ดูแบนๆ มีมิติความนัวที่ลึกล้ำขึ้นมาอย่างน่าตกใจเลยครับ และหัวใจสำคัญของเทคนิคนี้ก็คือ นิดเดียวตอนท้ายสุดครับ เราต้องการแค่อูมามิ ไม่ใช่กลิ่น การใส่ตอนท้ายจะช่วยให้รสชาติกลมกลืนพอดีครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากลองทางลัดสู่ความอร่อยล้ำลึกแบบนี้ ก็ฝากติดตามช่องซับเชฟไว้หน่อยนะครับ และแอบกระซิบเชฟในคอมเมนต์ทีว่า ถ้ามีเคล็ดลับนี้ จะแอบเอาไปใส่ในเมนูอะไรกันครับ อีโมจิกระซิบกระซิบ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ